น้ำตาไหลน้ำตาซึมอย่างนี้มีไหม
มีผมก็เคยเคย
มีไหม
เขาเอาของมาขายแล้วก็ให้ผมกินกิน อ่าดื่มครับ
ครับครับ
ดื่มเพียวๆลีอ่ะเขาก็นั่งดื่มก็ดื่มไปดื่มมาปุ๊บเขาก็เขาก็เอาตะกรุดมาขาย
อ่า อ่า อืม
ตะกรุดเขาบอกว่าปู่เอี่ยมแต่คือ มันเป็นงานเก๊ที่แบบว่าพยายามทำเก่าพยายามทำเขียวทำอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
เรื่องนี้น่าจะประมาณประมาณสิบปีที่แล้วผมก็แบบกินกับเขาเนี่ยแล้วเขามาขายปุ๊บผมก็ส่องปุ๊บโหอันนี้แท้ดูง่ายบอกว่าเฮ้ยประกันให้บอกว่าเฮ้ยพี่ผมนี่พี่ไม่ต้องประกัน
ครับ อืม อืม
ผมบอกซื้อจบอย่างเดียวผมขอให้ราคาได้อย่างเดียว
ครับ
ผมซื้อเสร็จผมก็ ก็ ผมนำกินเยอะไง
อืมอืม
ผมขี่มอเตอร์ไซค์จะล้มจะล้มจะล้มไป
อืมอืมอืม
ไปตรงไอ้เซ็นทรัลนาตรงข้ามไปถ่ายรูปถ่ายรูปมาสองใบโอ้โหเก็บแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็หลับไป
ครับ ครับ อืม
ตื่นเช้ามาปุ๊บก็ปวดหัวดูเอ๊ะกูซื้ออะไรมาวะปุ๊บหยิบตะกรุดมาเฮ้ย คือตังค์ที่ผมหาได้จากรวบรวมรวบรวมพระเครื่องอะผมกะจะข้ามช็อตไง
อ่า อ่าครับ
แม่งวันนี้แม่งกูเกิดแล้วกูเป็นเบอร์ใหญ่แล้วแบบทุนห้าหมื่นนะฮะ
เออ เออเออเออ
สุดท้ายผมก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมใช่ก็
อืม เก๋
เก๊เก๊แบบคือมันเก๊หัวแล้วแบบเฮ้ยกูซื้อมาได้ไงวะผมก็นอน
เออแต่ตอนตอนนั้นเราเมา
ไก่นะใช่นอนไก่หน้าผากน้ำตาไหลออกออกข้างหูเลยแบบไหลแบบเอ้ย
เออเออ
เศร้าใช่ครับแล้วก็หมดทุนก็วน
เออเออเออ
ลูปเดิมกลับไป มอไซค์บิดไปขายตามแผงกลับเหมือนเดิมใช่ก็วนวนวนอยู่เหตุการณ์เดิมซ้ำซากตลอดครับ
เออ เออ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  ครับ